นี่เรานึกถึงอะไรบ้าง เป็นเลข7เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้โหคนแรกเซเว่นอีเลฟเว่นทำไมเซเว่นอีเลฟเว่นถึงมีคนเข้าไปเยอะเลย นะ มีของเยอะนี่อันนั้นอาจจะมีของเยอะอันนี้เป็นจิตวิญญาณอันนี้เป็นอะไรทำไมเซเว่นอีเลฟเว่นเขาใช้คำว่าเซเว่นใครรู้จักเซเว่นอีเลฟเว่นบ้าง หรือมีใครเซเว่น เซเว่น มีเชือกด้วย ที่จริง ใช่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเปิดเดิมทีเนี่ยเถ้าแก่เขาเป็นคนอินเดีย โอนสัญชาติ ไปอเมริกา เปิดร้านข้างหน้าเนี่ยครับห่วยเหมือนบ้านเราเนี่ยเปิด7 โมง เช้าปิด11 โมงกลางคืน5 ทุ่มเปิดไปเปิดมาเป็นไงบ้างธุรกิจดีเลยเปิด24 ชั่วโมงแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเลยเปิดแฟรนไชส์เปิดอะไรเลยดังไปทั่วโลกเลยที่จริงไปอาตมาไปอเมริกาไปดูเซเว่นในอเมริกาห่วยนะดูไฟก็มืดๆตึ๊บๆเหมือนร้านเนี่ยบ้านเราขายของบ้านเราแต่โอ้โหทางเอเชียเรานี่แบบว่าบูมน่าดูนะถ้าเคยไปทางยุโรปไปอเมริกามันเซเว่นไม่เหมือนบ้านเราเนี่ย มันก็เป็นร้านธรรมดาธรรมดาแต่ที่บ้านเราเนี่ยมัน ของมาจากอเมริกาแฟรนไชส์นะก็ทำ ตรงข่าวที่อะไรก็เซเว่นดีโอเค เรามาที่จริงเลข7เนี่ยมันเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเลยนะทำไมถึงเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเลยเรามาเลข7นี่เป็นเลขที่ อะไรนะ1 2 3 4 5 6 7ต้องรอบรู้หมดเลย7รอบรู้อะไรว่าพระพุทธเจ้าประสูติออกมาปุ๊บเมื่อกี้เราคุยเลข1ในจริงถ้ามันเริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้านะพระเจ้าประสูติมาปุ๊บนี่ชี้นิ้วไปข้างบนกี่นิ้ว1 นิ้วแล้วลงข้างล่างกี่นิ้ว4 นิ้วอะไรชี้1 นิ้วเหมือนกันขึ้น1 นิ้วเหมือนกันบอกว่าอะไรนะปฏิญาณตนว่าเกิดมาครั้งนี้ขอเป็นชาติสุดท้ายแล้วจะไม่มากลับมาเกิดแล้วหรือว่าถ้าภาษาจีนว่าเกิดมาครั้งนี้แปลว่าจะเป็นอะไรนะศาสดาหรือว่าเป็นหนึ่ง เป็นพระศาสดา หนึ่งเลยเป็นคนระดับเป็นหัวหน้าเป็นอะไรเนี่ยหนึ่งเห็นไหมพระโกณฑัญญะหรือว่าพราหมณ์อะไรที่มาดูดวงดูมาเห็นแล้วว่า มาเจอพราหมณ์มาแปะมาดูมีองค์หนึ่งฟันธงเลยว่าอันนี้ต้องเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ทางเดียวไม่มีทางอื่น แต่คนอื่นว่าเอ๊ะ นี่ทำไมมั่นใจ 100% เนี่ยพอ ทำนายปุ๊บนั่งร้องห่มร้องไห้เอ้าทำไมคุณไม่ดีใจว่าจะเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วคุณทำไมมันร้องห่มร้องไห้โอ้ พอดีท่านเป็นอะไรนะสมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ยฉันอายุไม่ถึงแล้วฉันตายกันแล้วฉันไม่ได้ทันเจอ เห็นไหมเพราะว่าตอนอายุ36ถึงสำเร็จเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าพบพระเนี่ยอะไรโกณฑัญญะอะไรที่แบบว่าทำนายตรงเป๊ะเลยไหมเป็นพระพุทธเจ้านะเป็นศาสดาเอกของโลกเห็นไหมก็เหมือนกัน แล้วเกิดมาเดินกี่ก้าว
7
7 ก้าวใช่ไหม อาตมาถามดูว่าอันนี้จะไปเซเว่นนะใครว่าในเนี้ยอาตมาถามว่ามีใครเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าคนเกิดมาเนี่ยเราแค่ได้ยินว่าเดิน7ก้าว มีคนหนึ่งว่าเชื่อไหมว่าเชื่อไหมนะคนนี้เราไม่จับมือเชื่อไหมไม่เชื่อใช่ไหม ที่จริงเดิน7ก้าวเนี่ยเป็นไปได้คนเกิดมาเดิน7ก้าวมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเลข7เนี่ยมันเป็นเลขที่อะไรนะมันไม่เชื่ออะไรง่ายๆเลย เพราะว่าเลข7มันเป็นเพราะว่ามันต้องพิสูจน์กันละเห็นไหมพระพุทธเจ้าเกิดมา7ก้าวแล้วพอดีเกิดมาเดินได้7ก้าวพอหลังจาก7วันเป็นไงบ้างพระอะไรนะ พระมารดาก็เสียไปอีก โอ้แสดงคนนี้ไม่ใช่ธรรมดามันต้องแกร่งเหมือนกันนะ แล้วก็แล้วพอตรัสรู้ ไปนั่งที่ต้นโพกี่วัน นะ ใต้ต้นโพกี่วันบรรลุธรรมคืนสุดท้าย นะ10 วันนะเฮ้ยอันนี้แสดงไม่ได้ศึกษาพุทธประวัตินะ เดา ก็7 วันอีกเหมือนกันใช่ไหมเห็นไหมเลข7กับศาสนาพุทธเราเนี่ยมีความหมายนะ แล้วก็คนจีนถือ7 7เท่าไหร่7 7 49 คนจีนเนี่ยจะถือ7 7 3 7 21 7 7 49เขาจะถืออะไรนะทำบุญ7 วัน 7 วันคนตาย7 วัน 7 วันจนถึง49 วันเพราะว่าภายใน49 วันเนี่ยคนที่ตายไปเนี่ยเขาวิญญาณมันยังอยู่ล่องหนอยู่ตามเขาจะไปเก็บรอยเท้าไปโน่นไปนี่ที่เขาไปทั่วโลกไปไหนนะเขายังไม่ไปไหนแต่ถ้าหลัง49ไปปุ๊บเนี่ยวันที่50ชิวไปละน่าจะไปโลกอื่นแล้วไปที่อื่น แต่ภายใน49 วันเนี่ยยังอยู่ที่นี่อยู่คนจีนเนี่ยถ้าอายุ80 90 100 กว่าปีเนี่ยเขาจะเอาศพไว้จนถึง49 วัน ถึงจะเอาไปเผา เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาไม่ให้นี่เลย คนจีนนะที่จะมาอยู่นะถ้ารวยๆจะเก็บไว้แล้วอายุยาวๆจะเก็บไว้ในเลข7เห็นไหมมันเกี่ยวกันเหมือนกันนะ7นี่เป็นเลข บางครั้งว่าเลข7เป็นเลขอาถรรพ์ด้วย เป็นเลขอาถรรพ์ อะไรนะ7อาถรรพ์อะไรนะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง7แล้วก็เห็นไหมหนึ่งอาทิตย์มีกี่วัน7 วันจักระแล้วมีกี่ตัว7จักระเห็นไหม ดาวมี7ดวงดาวรุ้งมีกี่กัน7สี สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะไรนะ7ที่มีอะไรบ้างนครวัดอียิปต์แล้วก็อะไร ฮะ อิตาลีใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมอะไร777เนี่ยมันวิทยาศาสตร์มันยังไปค้นหาคำตอบไม่ได้เลย ที่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นอะไรนะหมี ที่ว่าคำถามทำไมทำไมทำไม เนี่ยคนเลข7หลายๆทั้งหลายใช่ไหม347เห็นไหมคุณแดงนะแล้วก็257เนี่ยพวกนี้เกิดมาทำไมเกิดมาหาคำตอบ อะไรอะไรทำไมที่ไหนเมื่อไหร่อะไรอะไรอะไรโอ้โหตอนเนี้ยเดี๋ยวอาตมาว่าเดี๋ยวจะมาเข้าใจมาถึงนะมาจบอยู่ที่ตำหนักอ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้เองฉันหาคำตอบมาตั้งนานแล้วมาเจอตรงนี้เองอยู่ตรงไหนอยู่ที่ปลายรองจมูกตัวเองนี่เองเหมือนกับพระพุทธเจ้าเหมือนกันไปเรียนมา16ศาสตร์16อาจารย์สุดท้ายมันจุดตรงไหนตรงปลายจมูกตัวเอง นี่มันมาหาที่ไข่มันมาดูที่ไข่ มาหาเนี่ยอยู่ที่ใจตัวเองเลยโอเคไหมเลข7นี่เรามาคุยความหมายก็อันดับแรกคือระยะที่หนึ่งคือว่าขี้สงสัยขี้ระแวงขี้อะไรนะสงสัยไม่เชื่ออะไรง่ายๆเมื่อวานอาตมาเห็นคุณแดงมาพูดตอนเปิดใจนะ ไม่เคยเชื่อเท่าไหร่วิชาเนี่ยอยากจะทดสอบดูแต่มาในใจว่าคุณแดงนี่ก็มีเลข7แต่มาฟันธงเลยพอมาดูปุ๊บมาดูรหัส7เป๊ะเลยตรงๆเลยนะ แต่มาเลยว่าคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายก็อมพระมาพูดกูก็ไม่เชื่อเลยนะที่เพลงคาราบาวนะพวกเลข7เนี่ยเอาพระมานั่งพูดอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อเขาต้องมาทดสอบด้วยตัวเองเอหิปัสสิโกปัจจตังพระเจ้าสอนคนเนี่ย ไม่ได้สอนให้เชื่อนะ เราสอนพวกกาลามาสูตรไหมอย่าเชื่อว่าฉันเป็นครูอย่าเชื่อว่าฉันเป็นอาจารย์อย่าเคารพฉันว่าเป็นอันนี้นี่อย่าเชื่ออย่าเชื่อคุณต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเนี่ยพระเจ้าศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาที่ให้ตื่นให้รู้ให้เราไปพิสูจน์ด้วยตัวเองให้เห็นกับตัวเองเราถึงจะเชื่อเหมือนกับอาตมาก็มีเลข7เหมือนกัน1973แค่ตัวเดียวอาตมาเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆแม้แต่พระเจ้าก็ไม่เชื่อแม้แต่พระชิดก็ไม่เชื่อพระตอนสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมายอมแล้วยอมเชื่อโอ้โหจริงๆถ้าเราเชื่อตั้งนานเราน่าจะไปไกลแล้วเพราะว่ามันเรียนรู้รหัสชีวิตตัวเองก็ดีแล้วก็มาเรียนเลยเข้าใจแล้วอ๋อที่ไหนได้มันต้องเชื่อมั่นตัวเองมันต้องเชื่อใจตัวเอง เลข7จะเป็นคนที่สงสัยทุกอย่างเลยแล้วคนตอนถ้าใครที่ตอนเป็นเด็กๆจะถามหมดเลยเอ๊ะแม่นั่นทำไมเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเนี่ยทำไมอะไรเยอะเลยสุดท้ายเนี่ยคนแก่อย่าเพิ่งไปถามอะไรมาโดนดุบ่อยแต่บางครั้งเลยกลัวไม่อยากถามไม่อยากสงสัย ดังนั้นเลข7จะเป็นเลขที่สงสัยชอบ โอเค ระยะที่สอง เลข7นี่เป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้ที่ไหนไปเรียนรู้หมดเลยอาจารย์แดงอาจารย์ศรีไพรก็ไปเรียนตอกเส้นไปเรียนสงสัยอาจารย์หมอดาวพ่อครูแมวอาจารย์ถนอมอาจารย์นี่มีอาจารย์ไหนที่ดังในยูทูบไปหมดเลยไปค้นคว้าไปศึกษาไปหาความรู้หมดเลยศึกษาเลข7กับเลข3เนี่ยต่างกันนะเลข3นี่ไปเรียนแค่รู้งูปลาพอแล้วแต่อย่างกับคนแดงเนี่ยถ้ามาเรียนเนี่ยปุ๊บเขาไม่เอานะเขางูปลาปลาเหมือนเลข3เนี่ยนะขึ้นก่อนเขาจะมาเอาแบบว่าจนถึงตอเลย คือว่าน้ำผุดหินต่อเราต้องเอาแบบว่าเห็นพริกเห็นขิงเลยเป็นไหมถ้าเราเรียนอะไรเราต้องเอาแบบว่าถึงที่สุดเลยใช่ไหม นี่แหละเลข7เนี่ยอาตมาเหนื่อยเหมือนกันอาตมากลัวคนเลข7เหมือนกันเนี่ยถ้าอยากเขาจะรู้อะไร จนแบบว่าเอาให้ถึงที่สุด อาตมารู้แค่ปลายเล็บแต่เขาอยากจะให้อาตมารู้จนสุดๆไม่ได้ เลข7นี่จะเป็นคนที่ว่าชอบอยากรู้อะไรแล้วก็จะเรียนเยอะแล้วก็อะไรนะจะโฟกัสชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเนี่ยกว้างอบอ้อมอารีนะเรื่องที่เข้ามาความรู้เนี่ยต้อง รับหมดเลยสมมุติว่าเราเป็นการแพทย์ แพทย์แผนไทยแผนจีนแผนประยุกต์ แผนอเมซอนแผนโบราณหรือว่าเป็นนวดเป็นอะไรเราก็เอาหมดเลยทุกอย่างเราเรียนรู้หมดเลย เลข7เหนื่อยเหมือนกันเลย เยอะไหมนะเธอแล้วอย่างกับของคุณลุงเห็นไหมทำไมคุณลุงเท่าไหร่ละอายุ1951คุณว่า15 16ใช่ไหมเห็นไหมคุณลุงทำไมมันต้องมาเรียนอยู่ไปเรียนตอกเส้นโอ้อายุนี่เขาเกษียณเขาเตรียมอะไรแล้วพักผ่อนนี่แหละเกษียณแต่นี่ยังต้องมาเรียนอยู่เห็นไหมเจ้าของไหม คุณลุง1956ใช่ไหม ฮะ ใคร1956ไม่ใช่เป็น1956อะไรอีกคน1951ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมเนี่ยคนที่มีเลข7แบบเนี้ยอันนี้เรียนจนเฒ่าจนแก่เลย เรียนจนผมหงอกผมเงาเรียนจนหนวดเขาแย่ขาวหมดเลย เนี่ยเลข7เห็นไหมคือว่าต้องเรียนรู้เอาให้ถึงที่สุดเลย ไปเรียนที่ไหนก็แบบว่าไม่ปล่อยเลยจับไม่ปล่อยพวกนี้ก็เหมือนกันเป็นจับไม่ปล่อยเอาความรู้เป็นคนว่าคน ภาษาจีนเรียกว่าหัวเต้าเหล่าเสียเต้าเหล่านะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเขาจะเรียนจนแบบว่านั่น เหงือกอะไรนะ สุดท้ายก็อ๋อที่ไหนได้ไปเรียนมาตั้งหลายที่แล้วสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้เอง โอเคต่อไป ข้อ7ระยะที่3เป็นคนมีเลขโชคเลขลาภเลขอุปถัมภ์หรือว่า ลัคกี้ภาษาอังกฤษว่าลัคกี้เลขโชคเลขลาภเลขดี ถ้าเอาศาสตร์พม่าอะไรนะเลข7ตัว11ตัวอะไรนะเลขฐาน71ใครเรียนมาบ้างเนี่ยในนี้น่าจะต้องมีคนเรียนนะเคยเรียนไหมใครเรียนเคยเรียนไหม7ตัวเลข7เลขฐาน11ของพม่าหรือว่าอะไรเคยได้ยินไหมหมอดูเลขฐาน71อ่ะ ของอะไรไม่เคยเลยอ่ะโอ้จะดีถ้าไม่เคยเรียนก็ไม่มาดูหมอกันนะแต่ถ้าเรียนมาก็ดีมาผสมกันดี7กับ11ใช่ไหมฐาน7เป็นอะไรเขาจะดูนับจันทร์อังคารศุกร์แล้วก็อะไรนะ วกไปวนมาเนี่ยตัวเลขเห็นว่ามันตกเลขอะไร ที่จริงตัวเลขพวกนี้มันก็ไม่ต่างกันมันเป็นของพม่าของอินเดียใช่ ใช่ใช่ ใช่ถูกแล้วนั่นแหละตอนนั้นกษัตริย์นั่นแหละ7เสร็จแล้วอะไรนะถ้าของศาสตร์ของอินเดียเขาก็หมายว่าเลข7แล้วก็ของไทยเราเลข7นี่ดีไม่ดี ไม่ดีเมื่อเช้าผมคุยกันแล้ว76ไม่ดีอันนี้77ไม่ดีเลข7โอ้โหเขาว่าของเขาเลข7ไม่ดีแต่ไม่รู้หรอกแต่ของฝรั่งเนี่ยถ้าลอง7 7 7 7 7โอ้โหดีมาก lucky seven นะทำไมเขาว่า lucky seven lucky seven เพราะเลข7เนี่ยมันเป็นเลขเทวดาเลขเทพเลขเทวดาเลขชั้นระดับจิตวิญญาณ ทำไมเซเว่นเว่นทำไมเปิดร้านสาขาเป็นไทยออกไปเมืองไทย 2-3 พันสาขาก็ยังไม่ปิดกิจการแต่อาตมาไปดูหลายๆที่ปิดกิจการไปหมด ร้านเล็กๆน้อยๆโชห่วยเลยปิดกิจการไปแล้วลูกไม่เอาก็พ่อแม่แก่แล้วไม่มีใครทำตาม เลข7นี่คือว่า เป็นเลขโชคเลขลาภไปที่ไหนก็มีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่างอาตมาบ้านตอนวัยกลางคนอาตมาตอนนี้20ใช่ไหม20 25อาตมามีเลข7อันนี้26อันนี้20 25อาตมาก็มี257เหมือนกันถามว่าอาตมาเรียนจบหรือยังอาตมาก็ยังไม่เรียนจบนะอาตมาก็เรียนมศสจบไปแล้วกำลังสอบอยู่เพิ่งสอบวันที่12ที่ผ่านมาก็14ที่ผ่านมาก็ไม่รู้จะผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวสักวันสองวันนี้ก็รู้ผลแต่อาตมาง่ายนะดูเลยแต่ง่ายเขานะแต่ไม่รู้ง่ายเราหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าง่ายไปก่อน มีเลข7อาตมารู้สึกว่าหลังจากประมาณ40มาเนี่ยผมรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไปที่ไหนเนี่ย มีแต่คนดูแลตลอดเลยแบบว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปอเมซอนเขาว่าต้องเอาล่ามเข้ามาด้วยนะไม่มีล่ามไม่ได้เอ๊ะอาตมาจะไปหาล่ามอยู่ล่ามภาษาโปรตุเกสอาตมาก็ไม่ได้อาตมาขึ้นอ้าวอยู่ๆไปพอลงเครื่องไปปั๊บอ้าวล่ามมาจากโปรตุเกสก็มาด้วยไปเจอกันนั่งรถเขาก็ไปรอนั่งแก๊บมารอที่ปากซอยสนามบินไปเข้าไปในหมู่บ้านโอ้โหดีได้ล่ามมามันเหมือนกับว่ามีธรรมะจัดสรรทุกอย่างเนี่ย คนมีเลข7เนี่ยคือว่าไปที่ไหนไม่ต้องกลัวเลยหรือว่าเป็นลูกใครลูกเทวดาลูกเทพลูกอะไรเขาจะดูแลสแกนเราไปตกอยู่ที่ไหนเขาไม่ให้เราเดือดร้อนเลยอาหารการกินที่อยู่ที่อาศัยจัดให้หมดเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่มีเลข7ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องกลัวเลยช่วยคนทำไปรับรองเราเป็นลูกของเทพเทวดาเขาจะปกป้องรักษาเราตกน้ำไม่ไหวตกไฟไม่ไหม้แต่ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นก็จมเหมือนกันไฟ ไหม้ไม่วิ่งหนีก็เกี่ยมไปเป็นขี้เถ้าเลย เลข7สุดท้ายเลข7ระยะสุดท้ายเห็นไหม แต่ละเลขแต่ละตัวเนี่ยจากระยะที่1มันเห็นไหมผ่านมันก็พอเลข7ระยะแรกก็ขี้สงสัยขี้ระแวงขี้นี่ขี้งูขี้นินขี้ทั้งหลายมารวมเลข7แต่พอสุดท้ายระยะที่4คือว่า เข้าถึงสัจธรรม ทำไมพระเจ้านั่งตรัสรู้7 วัน 7 คืนบรรลุธรรมได้ญาณ1ญาณ2ญาณ3 ก็เหมือนกันใครที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราเรียนไปเนี่ยระยะแรกเราไปดู7คนก่อน7คนยังจำไม่ได้ไปดูหามาดูสัก14คน14คนดูได้เราไปดูอีกสัก21คนเราไปหา24คนมาทำวิจัยทำวิเคราะห์บ่อยๆครั้งว่าคนนี้มีเลขอย่างนี้คนนี้เอาคนที่เราคุ้นเคยเนี่ยเอาคนดาราคนที่เรารู้จักลองมาดูสัก21คนเราดูเงี้ยดูไปดูมาดูไปดูมาดูไปอ๋อดูไปโอ้ ที่ไหนได้พอเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยนะแต่ต่อไปเราเวลาไปดูคนอื่นปุ๊บเนี่ยเราจำ21คนนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะไปได้ลื่นเลยเราจะจำง่ายเลยจะไหลไปเลยอ๋อคนนี้เป็นอย่างนี้นึกถึงคนนั้นอะไรเงี้ย21คนหรือว่าไปลอง27เคสเหมือนกันทำไปเนี่ยวันละ7คน3คนกี่คนสัก21วัน บางทีมันจะมีสูตรความสำเร็จ21วัน21ชั่วโมงหรือ21อะไรเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูนะสูตรของความสำเร็จลองไปใช้ดู7 7 21ถ้าไม่ได้ก็สัก49วันแต่มาว่าภายใน2เดือนเนี่ยเรามาถามเฮ้ยอาจารย์แดงหมอดูรหัสชีวิตเก่งมากเลยอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ก็เลยไม่เชื่อ ก็คือว่าต้องให้มันลองดูนะคือว่าเลข7เนี่ยเหมือนกันต้องเข้าให้เข้าถึงสัจธรรมให้เข้าทำไมเรามาเรียนกันเนี่ยเรียนรหัส4วันเรียนนวด3วันเป็นทั้งหมด7วันเมื่อก่อนนะรู้ไหมอาตมาสอนทั้งหมด11วัน สอนสมัยก่อนรอบแรกเนี่ยอาตมามาเรียนเนี่ยทั้งหมด11วันโอ้คนที่มาเรียนแล้วก็เก็บประมาณ รุ่นสุดท้ายเนี่ย เรียน PPV เก็บมาถึง 8,000 พอ 8,000 ปุ๊บโอ้โหงานเข้าเลย งานเข้าเลยแล้วก็ 8,000 ก็ไม่เอาแล้วมันเริ่มใหม่0 0 0 0 0 0 จนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็เหมือนกันเก็บไปเก็บมามันมีปัญหาผู้จัดการมีปัญหานี่ปุ๊บก็มันเริ่มต้นใหม่แล้วมันเป็นแบบนี้แล้วก็11วันสอนไม่หมดนะสอนรหัสชีวิตสอนวิชาความรู้ที่เอามาในมือมาให้มันไม่หมดบางอันนี่ก็สอนไม่ได้ตอนหลังเนี่ยโดนถูกบล็อกไว้ห้ามสอนนะอย่างกับเจาะเลือดฝังเข็มตอนนี้ตอนหลังแต่มาก็ไม่ได้สอนตาก้วนอะไรเนี่ยเครื่องมือนี่มีอยู่แต่ไม่ได้ใช้เก็บไว้ในห้องเก็บไว้ในหีบลิ้นชักแต่ถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่ชักออกมาได้นะทำได้อยู่ทำให้คนกันเองในครอบครัวเลย ก็นี่11วันตอนหลังเนี่ยลดมาเหลือ9วันลดเหลือมา11วัน ไม่ใช่11วันลดมาเหลือ9วันเสร็จแล้วลดมาเหลือ7วัน7วันเนี่ยถ้าเราเป็นแค่เรื่องนวดรหัสชีวิตแล้วก็เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เลยเอากลับไปเนี่ยคนเขานึกว่าเราไปจบมหาลัยปริญญาเอกมาจากไหนทำไมรู้หมดเลยทำไมเข้าใจหมดเลยทำไมมองเห็นอะไรเป็นลูกกลมๆโดยเฉพาะมาเจอเป่าลาเป้ไปโอ้โหแล้วลองเนี่ยทะลุไปถึงอเมซอนขั้วโลกฝั่งตรงข้ามเลย รับรองสุดยอดเลยนะพอเรามาเรียนนี่ยิ่งกว่าไปเรียนมหาลัย ไม่ต้องจ่ายค่าแพงเลยโอเคเลข7พอยัง4ระยะพอระยะนะเดี๋ยวเอา อะไรนะ การงาน เอาจบไปนะ1 ถึง 6ทำอาชีพอะไรได้เลข7ทำได้ทุกอย่าง เลข 7นี่ มีทางเลือกเยอะมากจะเป็นหมอก็ได้เป็นนักธุรกิจก็ได้เป็นนายหน้าก็ได้จะเป็นทำงานธุรกิจส่วนตัวนักเขียนนักอ่านนักอะไรก็ได้หรือว่าเลข 7เนี่ยเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการศึกษา การสอนการสื่อการสอนการให้การเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับปัญญาจิตวิญญาณเนี่ยได้หมดเลย เลข 7เลข 7ในความรู้นี่รอบรู้เป็นคือว่าเป็นคนเขาเรียกว่าถ้าเป็นพระก็เนี่ยพระอะไรพระอานนท์ รู้หมดเลยพระเจ้าเนี่ย45 ปีพระเจ้าสอนอะไรเนี่ยเหมือนกับคัมภีร์อยู่ในหัวหมดเลย เนี่ยเลข 7เนี่ยก็รู้หมดเลยความรู้เนี่ยทำได้ทุกอย่างทุกอาชีพเลยที่1 ถึง 6ทำได้เลข 7ทำได้หมด โอเคไหมเอาความรัก ความรักใครมีแฟนเป็นเลข 7นี่ก็เหนื่อยนิดหน่อยทำไมขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงขี้อะไรไปที่ไหนโอ้กลับมาตรวจเช็คมือถือเลยดมกลิ่นผ้าทำไมมีรอยลิปสติกเลยทำไมมีกลิ่นอะไรสีอะไรติดมาด้วยเสร็จเลข 7เนี่ยขี้หึงขี้หวงขี้อะไรกันโอ้โหตายเลย ไม่หวงขี้ก่อนอะไรนี่เหนื่อยมันถ้าใครมี คู่เลข 7นี่ต้องเตรียมใจแล้วเราต้องจะไปเมื่อไหร่จะอะไรต้องพูดให้ความจริงให้จะถ้าโกหกนะความจริงปรากฏพบนี่ขึ้นเลยเลข 7นี่ถ้าโมโหนี่แบบว่าไฟไหม้กองฟางเมื่อวานมาจุดกองฟางกองไฟจะฟู่ไหม้แป๊บเดียวก็ดับแล้ว แต่ถ้าเลข 5เนี่ยไฟไหม้กองแก่พวกนี้โมโหนี่ควันขโมงควันออกมาไม่มอดสักทีแต่ 7เนี่ยโมโหง่ายหายเร็ว ความรักก็เหมือนกันเลข 7ความรักความรักที่ว่า อะไรนะความรักที่ว่าอะไรนะ แบบว่าสายฟ้าแลบ แป๊บแป๊บฮะ บอกว่าไม่แต่งงานนะไม่แต่งงานอ้าวอยู่ปูพรมแดงนะไม่ทันเตรียมงานเลย เลข 7เป็นคนว่ารักง่ายหน่ายเดียวเหมือนรักไวไปไวรักแบบว่ารักสายฟ้าแลบ ไม่ตัดสินใจไวมากแป๊บเดียวก็เอาแต่งงานละ รักแบบไม่ศึกษารักแบบว่า ใช่แล้วสังเกตไหมเลข 7มาอยู่เมื่อกี้มันตกไปนะ ชี่เนี่ยคืออย่างภาษาจีนว่าชี่เนี่ยพอชั่ว7 ปีดี7หนใครที่แต่งงานมาแล้วครบ7 ปีผ่านไปแล้วนะได้แสดงว่าสุดยอดเลยถ้า7 ปีปีที่ 7ถ้าไม่ผ่านก็จบเลยปิดกันเลยเลิกกันเลยเพราะว่า7ปีที่ 7ปุ๊บสัจธรรมมันออกมาแล้วขี้มันก็เหม็นตดมันก็เหม็นอาบน้ำก็เหม็นอะไรเหม็นโอ้โหเมื่อก่อนนี่มันหอมหมดตอนนี้เหม็นหมดเลยสัจธรรมมันออกมาแล้ว นี่แหละเลข 7เนี่ยบางทีพระพุทธเจ้าเลยว่าเห็นไหมเห็นโอ้พอตอนอยู่กับอะไรพระนางอะไรที่ภรรยาปุ๊บพอออกลูกมาปุ๊บโอ้ออกมา ลูกก็เป็นนี่นอนโอ้โห อะไรก็ตรงเตงอะไรโอ้น้ำยืดน้ำมันอะไรเห็นโอ้โหสภาพสัจธรรม เอาแล้วว่ากูหนีดีกว่าเว้ยไปบวชดีกว่าคนน่ะหนีออกจากกลางคืนเลยลาหุนก็ยังแค่ไม่กี่เดือนเห็นไหม นี่แหละสัจธรรมมัน7 ปีเนี่ยเป็น 7 ปีนี่เป็นสัจธรรมทุกอย่างทำไมถึง7วัน7เข้าใจเป็นอย่างนี้เองมันเหมือนกันหลวงพ่อเทียนบอกปฏิบัติธรรมคุณยกมืออะไรเนี่ยอะไรเคลื่อนไหวก็คุณทำไป7 วัน 7 คืน 7 วันคุณว่าเนี่ยสักวันหนึ่งคุณต้องบรรลุธรรมนี่แหละมันมีเลข7เนี่ยต้องมีการนี้ใช่ไหม โอเคการงานความรักสุขภาพ